Sorry ass DJ.
ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Nolimit ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MINIZA พาซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนจูนคาเมโลปี 73 นะครับ ว่าลง 56 ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูการแต่งเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องยนต์อัพเต็มทุกอย่างนะครับ อินเทคหรือระบบอัดอากาศใช้เป็นโปรชาร์เจอร์นะครับ ท่อใช้เป็นท่อหน้านะครับ เกียร์ใช้เป็น 6 speed นะครับ คลัตช์อัพเต็มนะครับ flywheel อัพเต็มนะครับ ช่วงล่างอัพเต็มทุกอย่างเลยนะครับ โช้คใช้เป็น torque arm ครับ roll bar อัพเต็มนะครับ คันนี้พี่ไม่ได้ใส่ร่มนะครับ กล่องอัพเต็มทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นไนตรัสนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไนตรัสไม่ได้อัพนะครับ เพราะคันนี้ไม่ได้ไล่รถไนตรัสเนาะ ขนาดล้อยางนะครับ ยางหลังนะครับ สูง 35 นิ้วนะครับ กว้าง 21 นิ้วนะครับ ขอบ 15 ล้อหน้าสูง 25 นิ้วนะครับ ความกว้าง 4 นิ้วนะครับ ขอบ 13 เดี๋ยวเราไปดูการจูนกันเลยนะครับ เกียร์ใช้เหมือนพี่เลยนะครับ เกียร์ใช้เหมือนพี่เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ clearance ข้างหน้า 0.22 นะครับ ค่า K สปริงนะครับ หน้า 6,000 หน้า 68,000 นะครับ หลัง 28,000 นะครับ ค่า bump นะครับ หน้า 7,000 หลัง 1,000 นะครับ ค่า rebound 7,000 ทั้งหน้าและหลังนะครับ ความกว้างของฐานล้อนะครับ ล้อหน้าอยู่ที่ 0.30 นะครับ ล้อหลังอยู่ที่ 0.00 นะครับ billy bar นะครับ ยาว 3 นะครับ สูง 0.7 นะครับ weight balance นะครับ ต่ำสุดที่ 0.05 นะครับ เดินหน้ามาที่ 0.60 นะครับ กล่องนะครับ เปิดรอบไปที่ 10,000 รอบเลยนะครับ shift light พี่ตั้งไว้ที่ 9,500 นะครับ กราฟน้ำมันนะครับ ใช้เช่นเคยนะครับ Perfect Tune ในวงกลมสีแดงๆนะครับ กดซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ไฟก็เหมือนกันนะครับ กดซื้อได้เลยนะครับ ตรงวงกลมสีแดง300 ทองนะครับ โอเคครับ จูนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูนะครับ ว่าจะลง 56 ได้ไหม แต่พี่ว่าแพทนี้มันไม่ค่อยเสถียรอะ คือพี่ลงไปรันหนึ่งแล้ว แล้วก็ไม่ลงอีกเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันจะลงได้ไหม เหมือนเดิมนะครับ สนามใช้สนามที่น้องๆถนัดนะครับ ย้ำนะครับ การเบิร์นยางนะครับ การใส่เกียร์นะครับ ทำให้เหมือนกันนะครับ ทำให้เหมือนพี่นะครับ ถ้าไม่เหมือนก็วิ่งไม่ได้นะครับ ก็วิ่งไม่เหมือนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเน้นนะครับ เน้นย้ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในรันที่1กันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจูนคาเมโล ปี 73 นะครับ ในเวอร์ชั่น patch 1.2.6 นะครับ ลง 56 ได้แล้วนะครับ สุดท้ายก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ